สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะเป็นดาราทั้งสองคนสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
วันนี้เป็นเกียรติมากเลยที่กลับมาสัมภาษณ์กันอีกครั้ง
ครับผม ได้มางาน
แนะนำตัวแนะนำตัวแบบเป็น feel แบบไอดอลได้ไหมคะ
ไอ้ งานนี้ไอดอลมาเยอะมากเลยนะ
เออเราแนะนำเลย
สวัสดีครับผม อ๋อภาคีครับ
พี่ออก
อ่ะ
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
สวัสดีครับผมโอลิปกรณ์ครับ
เออ
อ๋อ
ความหล่อไงความหล่อ
สาวคู่ไง
เออ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะกับซีรีส์เดินทางมาแบบครึ่งแล้วเนาะ
ตอนนี้ถึง อี พี เจ็ดแล้วครับ อี พี เอ่อวันศุกร์นี้ อี พี แปดครับผมก็เป็น แรกกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีแล้วก็ทุกคนก็ชื่นชอบตัวละครของพวกเราทั้งสองคนแล้วก็รวมถึงตัวละครอื่นๆด้วย
เรื่องราวมันก็เริ่มคือแบบเข้มข้นขึ้นไปเรื่อย
ใช่แล้วเข้าถึงเส้นเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครเจกับซองมากขึ้นเรื่อยๆแล้วแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละครอื่นก็เริ่มที่จะแบบมีขี้คายทั้งกั๊กกับยาดาก็เริ่มแบบขี้คายแล้วด้วยครับผม
ใช่
หลาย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 คนก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะบอก
บอกชอบ
สารภาพสักทีแต่ว่าพอบอกไปแล้วเป็นไงบ้างคะตัวละครตัวอื่นเริ่มแบบ
เมาอะดิตอนที่บอกไปอ่ะ ก็ยังนับนับได้ไหมว่าเป็นแบบว่าสารภาพจริงๆเพราะว่าตอนนั้นเราแบบสติสัมปชัญญะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
ผมว่าก็ได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าคนเมาอ่ะชอบพูดความในใจ
อาคนเมาอาจจะกล้าทำในสิ่งที่ตอนเมาไม่กล้าทำแล้วกัน
ตอนไม่เมาไม่กล้าท
ไอ้ตอนไม่เมาไม่กล้าทำ
แล้วได้เห็นกระแสจากแฟนๆบ้างไหมคะที่แบบเขาเข้าไปดูแล้วก็ไปแบบแซวเราอะไรอย่างเงี้ย
ดูดูแต่ว่าต้องเสียเวลาดูหน่อยเพราะว่า inter fan เยอะ
อ่า
ต้องเสียเวลาผมว่า cap แล้ว ผมก็ต้องไปแปลอีกรอบนึงอะไรเงี้ยเขาก็ชื่นชอบนะแบบว่าชอบทั้ง
เออ
mood เรื่องที่มันเป็นเอ่อโรแมนติกที่เป็นแบบ comedy น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบที่ เราปากแข็งแล้วเขาบอกเฮ้ยทำไมไม่ยอมรับสักทีสมน้ำหน้าโดนแย่งแล้วอะไรเงี้ยมีมีมี
เป็นฝ่ายที่ถูกแบบมีคนตามจีบอย่างเงี้ยมันก็ออกอะเนาะ
ำครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็เอาจริงๆเรารู้สึกว่า มันก็คือความน่ารักของการโดนจีบนั่นแหละมันด้วยความใหม่ของซองเองที่ชีวิตนี้ยังไม่เคย ยังไม่เคยมีแฟนมาก่อนยังไม่เปิดใจให้เรื่องความรักมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน มันเป็น part หนึ่งของการที่แบบคนหนึ่งอาจจะเริ่มเปิดใจเพราะว่าหนึ่งมันคือมันเป็นความใหม่มันมีทั้งความตื่นเต้นสองมันมีทั้งความกลัวกลัวเสียใจอะไรอย่างเงี้ยสามคือมันเลือกไม่ถูกเพราะว่ามีคนมาจีบพร้อมกัน
อืมอืมสวยจัดเลย
อ่า เออสู้อ่ะแต่พออยู่ในกองแน่นอนว่า ก็ได้ดูอยู่แล้วแหละ
ครับ
ประทับใจซีนไหนตั้งแต่ซีนแ
ทุกซีน
ก็ที่บอกว่าเพิ่งดู อี พี ล่าสุดแล้วชอบซีนที่เมานะ อีซีนที่เมาก็เป็นซีนที่ผมรู้สึกว่ามันก็น่ารักมันเหมือนแบบ เอาจริงมันธรรมชาติมากนะซีนนั้นอ่ะซีนนั้นมันรู้สึกว่าเหมือนเราเราเล่นกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เออเหมือนมาร์คโอมเล่นเอง
มันมันน่ารัก เออมันน่ารักดี
แต่เราก็แอบเปย์เขาอยู่เรื่อยๆเนาะในซีรีส์อ่ะ
รวยไง
ญาติน้องความรวยมันประจักษ์อะเนาะ
เออก็เป็นหมอฟันเจ้าของ
เจ้าของอพาร์ตเมนต์เจ้าของเจ้าของมินิมาร์ทโอ้โห
อพาร์ตเมนต์ มินิมาร์ท อยู่แล้ว
เหนื่อยไหมคะกับการเป็นท่านประธานของ
อ่าเอาอย่างนี้ต้องถามว่าการเป็นคนรวยเนี่ยอาจคุณคุณมีความลำบากอย่างไงบ้างตอนที่ต้องเล่นเป็นคนรวย
ก็เป็นสิ่งที่เราอิจฉามาตลอดชีวิต เราก็แค่ซึมซับสิ่งพวกนั้นมาแล้วก็นำมาเผยแพร่แค่นั้นเอง
เออ เป็นไงบ้างพอได้เขาเรียกนะได้ทำในบทบาทที่รวย
ครับ เฮ้ยจริงอ่ะถ้าย้อนจริงๆอ่ะหลายๆเรื่องผมเป็นเล่นเป็นคนรวยนะ
ยาก เออ
ใช่
คือเล่นเป็นคนจนน้อยกว่าคนรวยคนรวยซะส่วนใหญ่คนจนมีแค่
อ่า
เรื่องเดียวเรื่องเดียวด้วยซ้ำที่เคยเล่นเป็นคนคนจน แต่ที่เหลือเป็นคนรวยหมดเลย
เชื่อไหมคะว่าเรารวยในซีรีส์เชื่อไหมคะ
ซึ่ง
เชื่อครับเชื่อเนี่ยปิดทิ้งเลยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโอมเองเนี่ย
เออ
เล่นเป็นคนจนมาสองเรื่องติดแล้ว
เออ
เออ
มันอยู่ที่
มันอยู่ที่
หน้า มันอยู่ที่หน้าพูดอ้าวเวลาพูดกลับเขาดูเขาดูที่หน้าก่อนไอ้หน้านี่ไอ้ไม้นี่ดูเป็นคนรวยเนี่ย
อ่า
เล่นเป็นคนรวยเนี่ย
อ่าแต่จริงๆพอมันเป็นซีรีส์เหมือนต้องกลับกันหรือเปล่าคะบทมันอาจจะกลับกันหรือเปล่า
คือ
กับการนี่คือยังไงนะครับ
เราก็เป็นคนรวยไง
ถ้าในชีวิตจริงใช่ผมไม่เป็นคนจนนะครับเป็นคนรวยแต่ถ้าพูดกับเขาเลือกจากเขาไม่รู้ว่าจากสิ่งไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็สามารถเข้าเป็นคนรวยอ่ะ
ไม่ผมว่าถ้าซอกับเป็นคนรวยในเรื่องมันจะดูไม่น่ารักแก
อ่า
มันจะดูไม่น่าเอ็นดู
มันจะดูเป็นคนรวยขี้วีนอะไรอย่างเงี้ย
คนรวยที่มี
ฝืนนะ ฝืนนะเราต้องสลับกันน่ะ
ไม่ฝืน เพราะว่า
แต่หน้าเราฝืนอยู่นะ
อาจจะเป็นสิ่งที่อนาคตอาจจะต้องเป็น
ซ้อมไว้ก่อน
ตามไว้ก่อนตามไว้ก่อน
ซ้อมไว้ก่อน
เดี๋ยวว่าเนื้อรวยขึ้นมาเมื่อไหร่จะได้ไม่เขินไม่เขิน
ว่าแต่พอเล่นเรื่องนี้มีคนทักไหมว่าเราได้
ฮะ
มีคนทักว่าเออดูราศีมันได้
คนทักหมดเลยว่า ได้ที่เป็นคนแปลกๆแต่ไม่เคยเห็นทักว่าได้เป็นหมอธรรมได้เป็นคนรวยไม่มี
แต่ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เขาเป็นแรกๆคือไม่รวยใช่ไหมคะ
ดูไม่อาบน้ำเหรอครับ
เพราะถ้า
เป็นหนุ่มเซอร์แล้วกันใช้คำว่าหนุ่มเซอร์
ใบตองใบตองห่ออึ
ถ้าคีริ้วถ้าถ้า
ไม่ที่ของเราอยู่ก่อนนะ
ผมใบตองห่ออึ
กลิ่นมันมาเออ ได้มีเจใจเป็นแฟนแบบ
เออ คือผมว่าคิดว่าเขาชอบความที่แบบ ความธรรมชาติของเราสองคนแล้วกันคือพวกเรา <laughs> คือเราก็เป็นเป็นของเราอย่างเงี้ย
ก็เป็นอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนทุกคนก็ชอบเคมีที่เราอยู่ด้วยกันมากกว่าแบบอาจหลายคนอาจจะบอกว่าเคมีผีผลักไหม เอออะไรแบบนี้เคมีที่แบบไม่มีใครยอมใครเคมีลิ้นกับฟันอะไรอย่างนี้เออครับผม
จริงๆตอนนี้มาร์คเลิกกลัวโอมยัง
ผมไม่เคยกลัว
ใช่คุณเป็นกลัว
ผมใครบอกว่าผมกลัว
ตั้งแต่ฉันคุยกับเธอมาเธอไม่เป็นสไตล์แบบนี้แต่เมื่อที่มี
เออเธอไม่เถียงกลับไง
อะไรนะ
เพราะโอมเขา
กลัวเถียงกลับอะเถียงแต่บางทีมันกลับมา
แรงกว่าเดิม
มัน เข้ากระดองใจบางทีอะว่าเราสู้ไม่อยากสู้เขาเรียกว่าแบบ
เกลียดหรอ
ไม่ต่อล้อต่อชนไอ้ต่อล้อต่อเถียงไง
อย่าอย่าอย่า
ไม่เพราะว่าโอมโอมเคยพูดว่าผมเอาพี่มาร์คอยู่
เออจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเอาอยู่ปะ
ในรายการโอมันก็พูดนะ
เอาตอนไหน
เอาอยู่ปะ
เอาตอนไหน
เอาเอาอยู่ไหมนะ
เออ
ไม่เอาไม่ได้ถามโอมจริงเรารู้ไลฟ์สไตล์พี่มาร์คนะ
มีมีเขาก็มีช็อตจนผมอยู่เหมือนกันบางบางบางช็อตก็มีก็อยู่เหมือนกัน
แต่ผมคิดว่าคือ <laughs> เราสองคนก็ไม่ได้กล้าพูดแรงกันมากขนาดเพราะว่ากลัวกระทบความสัมพันธ์ในชีวิตจริง
อ่า
เออก็เลยแบบหยอกล้อ หอมปากหอมคอพอ
อ่าแต่มาร์คก็ดุ้งมาเวลาเขาพูดมาอย่างเขาพูดกับพี่อินเขายังทำมาแล้วนะ
เออกลัวไง คือกลัวถึงจุดนั้นไง
อ่า
เราอย่าไปสู้ถึงจุดนั้นเราต้องเบรกไว้ก่อนแบบ
อ่า
เราต้องยอมไว้ก่อนเพื่อที่เพื่อเราจะไปถึงจุดพี่อิน
แสดงว่าโอมก็เป็น category เดียวกับมาร์คจูเนียร์มาร์คอะ ที่พูดมาแล้วหยุด
อ๋อ ใช่
อ่า
พี่มาก็เป็นเหมือนกันนะ
ใช่
พี่มาก็
ช็อตก็จริงๆพูดเหมือนเธอจริงไม่กล้าเลย
เออใช่เหมือนกัน
แล้วทำไมอยู่ดีกลัวกันวะ
นั่นน่ะดิ
สู้ทั้งค่ายแพ้อยู่แค่คนเดียว
ล้มแชมป์ ล้มแชมป์ล้มแชมป์
ลงแชร์เออ อยากคุยอีกอ่ะต้องไปแล้วอ่ะเอา
ไปแล้วเหรองานจะเริ่มแล้วเหรอ ก็เดินไปสัมภาษณ์ไปแล้วก็ ขึ้นไปรับรางวัลด้วยกัน
เดี๋ยวขึ้นไปแล้วรางวัลก็ถือถือกล้องขึ้นขึ้นไปด้วยแล้วเอาไมค์ขึ้นไปด้วย
ฝาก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 เลย
ครับผมฝากซีรีส์ของเราสองคนด้วยนะครับ Sweet Tooth Good Dentist นะครับแฟนที่ทำให้แฟนส่วนใหญ่แนะนำตอนนี้ถึง E พี เจ็ด แล้ววันศุกร์นี้ อี พี แปด แล้วนะครับผม
ครับผมรับชมได้ที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม สิบห้า นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งวันศุกร์นะครับผมและรับชมออนไลน์นะครับได้ที่ ไอ ซี แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ ไอ ซี ดอท คอม ครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับ
ได้เลยครับ
ตรงกลางเลยลูก